อยากรู้ไหมครับว่าวิธีการเพิ่ม VO2 max หรือว่าค่าความฟิตของเราเนี่ยครับทำยังไง มี 3 วิธีครับ วันนี้จะมาคุยให้ฟังครับก่อนอื่นนะครับก็ต้องบอกกันว่าค่า VO2 max นะครับหรือว่าค่าความสามารถในการใช้ออกซิเจนสูงสุดของร่างกายนะครับที่เราตรวจได้ในนาฬิกา หรือตรวจโดยการทำ CPET หรือ VO2 max นะครับมันคือค่าการใช้ออกซิเจนสูงสุดของร่างกายในช่วงขณะที่ออกกำลังกายสูงสุดครับดังนั้นถ้าเกิดว่าเราสามารถใช้ออกซิเจนได้สูงมากเท่าไหร่แสดงว่าร่างกายเนี่ยครับเรามีความฟิตมากขึ้นเท่านั้นนะครับ VO2 max ที่ดีจะประกอบไปด้วยอันที่ 1 คือการหายใจเข้าปอดต้องดี หลอดลมต้องดี อันที่ 2 การแลกเปลี่ยนแก๊สออกซิเจนนะครับในปอดหลอดเลือดฝอยต้องดี อันที่ 3 หัวใจต้องดีบีบตัวเลือดได้แรงใช่ไหมครับเลือดก็ต้องส่งผ่านร่างกายไปเลี้ยงที่กล้ามเนื้อได้ดี หลอดเลือดก็ไม่มีการตีบหรือตันหรือขรุขระอะไรที่ทำให้เลือดไปเลี้ยงร่างกายได้ไม่ดีนะครับลงมาถึงอันที่ 4 ก็คือกล้ามเนื้อต้องแข็งแรงนะครับมีความสามารถในการออกกำลังกายใช้พลังงานได้เยอะนะครับแล้วก็อันที่ 5 ลงไปถึงระดับเซลล์นะครับก็คือตัวไมโตคอนเดรียที่ใช้ในการผลิต ATP เนี่ยต้องดีนะครับดังนั้นเราจะเห็นแล้วว่าตัว VO2 max เนี่ยเป็นตัวที่บอกความฟิตนะครับแต่จริงๆแล้วเนี่ยนอกจากนี้เนี่ย VO2 max เป็นตัวที่บอกความยั่งยืนของอายุได้ดีมากนะครับมีการวิจัยหลากหลายรูปแบบหลายงานมากนะครับบ่งบอกว่ายิ่ง VO2 max สูงนะครับโอกาสเราจะเสียชีวิตต่อโรคทั้งหลายทั้งปวงไม่ว่าจะเป็นเรื่องของโรคหัวใจหลอดเลือดสมองหลอดเลือดหัวใจหรือมะเร็งเนี่ยลดน้อยลงนะครับลดน้อยวิธีการเพิ่ม VO2 max มีทั้งหมด 3 วิธีครับวิธีแรกเขาเรียกว่าเป็น peripheral adaptation หรือว่าเราเพิ่ม VO2 max จากส่วนปลายของร่างกายนะครับเมื่อกี้บอกไปเลยใช่ไหมครับส่วนปลายคืออะไรส่วนปลายคือเราต้องการทำให้ไมโตคอนเดรียนะครับทำงานได้เก่งขึ้นมีเยอะมากขึ้นนะครับแล้วก็ทำงานได้ดีมากขึ้นจะผลิตพลังงานได้ดีมากขึ้นออกกำลังกายได้ทนขึ้นอึดขึ้นแล้วก็แข็งแรงขึ้นนะครับวิธีการเพิ่มไมโตคอนเดรียทำไม่ได้ยากครับแต่ว่าต้องใช้เวลาก็คือเป็นการออกกำลังกายแบบ Aerobic Exercise Zone 2 บริเวณ Aerobic Threshold นะครับไม่ให้เกินบริเวณนี้ออกกำลังกายให้ได้ถี่เยอะๆนะครับต่อสัปดาห์เช่นประมาณ 5 ครั้งต่อสัปดาห์นะครับครั้งหนึ่งประมาณ 30 นาทีถึง 60 นาทีและถ้าเกิดว่าออกกำลังกายต่อเนื่องได้ 2 เดือน VO2 max เพิ่มได้ 10% ขึ้นไปเลยนะครับอันนี้เป็นวิธีที่ 1 ครับวิธีที่ 2เขาเรียกว่า Central Adaptation หรือว่าเป็นการเพิ่มการสูบฉีดเลือดไปเลี้ยงร่างกายนะครับหลักในการทำก็คือทำให้หัวใจเรานะครับแข็งแรงขึ้นคำว่าแข็งแรงขึ้นหมายถึงว่าหัวใจสามารถบีบเลือดไปเลี้ยงได้แรงขึ้นนะครับจากเดิมหัวใจเราบีบเลือดได้ประมาณนี้แต่พอเราแข็งแรงขึ้นหัวใจแข็งแรงขึ้นกล้ามเนื้อแข็งแรงขึ้นบีบเลือดแรงมากขึ้นนะครับเลือดก็ไปเลี้ยงร่างกายได้เยอะมากขึ้นเลือดที่ไปเลี้ยงก็จะมีตัวเม็ดเลือดแดงใช่ไหมครับก็นำพาออกซิเจนไปสู่ร่างกายได้เยอะมากขึ้นกลายเป็นว่าเรามีความฟิตเพิ่มมากขึ้นจากตัว pumping ของเราดีขึ้นหัวใจดีขึ้นบีบตัวได้ดีขึ้นดังนั้น VO2 max ก็จะสูงขึ้นอีกครับการออกกำลังกายเพื่อเพิ่มการบีบตัวของหัวใจเนี่ยต้องเป็นการออกกำลังกายที่โซนสูงครับยิ่งสูงยิ่งเพิ่มเยอะแต่ว่าต้องเป็นการออกกำลังกายที่โซนสูงแบบชันฉลาดนะครับคือการออกกำลังกายแบบ HIIT หรือว่า High Intensity Interval Training นะครับเป็นการออกกำลังกายแบบหนักสลับเบานะครับคำว่าหนักหมายถึงออกกำลังกายประมาณโซน4ปลายๆถึงโซน5ไปเลยนะครับอันนี้หนัก ส่วนเบาก็คือเบาประมาณโซน2ถ้าหมายถึงออกกำลังกายประมาณโซน4ปลายๆถึงโซน5ไปเลยนะครับอันนี้หนัก ส่วนเบาก็คือเบาประมาณโซน2ทำเป็นเซตๆประมาณ 4-8 เซตครับ วิ่งเร็ว2นาทีวิ่งช้า2นาที เดินเร็ว 2 นาที เดินช้า 2 นาที 4-8 เซต ทำให้ได้นะครับสัปดาห์ละ 1-2 ครั้งต่อสัปดาห์ ช่วยเพิ่ม VO2 max ขึ้นมากกว่า 10% นะครับ อีกหนึ่งวิธีเลยครับ การออกกำลังกายแบบ HIIT นะครับอาจจะไม่ได้เหมาะกับทุกคน เพราะว่าการออกกำลังกายแบบ HIIT เนี่ยหัวใจทำงานหนักมาก เลือดมีโอกาสมีเป็นกรดมากขึ้นได้ ดังนั้นคนที่มีโรคประจำตัว โดยเฉพาะโรคหลอดเลือดหัวใจ ควรจะตรวจคัดกรองก่อน หรือคนที่มีความเสี่ยงในการเกิดหลอดเลือดหัวใจ ก็ต้องตรวจคัดกรองก่อนนะครับก่อนจะไปออกกำลังกายแบบ HIIT วิธีที่ 3 นะครับ เป็นวิธีที่เขาเรียกว่าเพิ่ม relatively VO2 max หรือว่าทำให้ VO2 max สูงขึ้นมาแบบสัมพัทธ์ครับ ปกติแล้วเนี่ยครับ VO2 max เนี่ยมันเป็นหน่วย cc นะครับต่อ1นาที ต่อน้ำหนักตัว 1 กิโลนะครับ เราจะเห็นว่าถ้า cc เยอะ VO2 max เราจะสูง อีกวิธีหนึ่งคือทำให้ตัวหารหรือว่ากิโลกรัมเนี่ยเราลดน้อยลงนะครับ แน่นอนว่าถ้าเกิดว่าเราน้ำหนักตัวเยอะ และน้ำหนักตัวที่เยอะเกินไปเนี่ยมาจากไขมันส่วนเกินในร่างกาย แสดงว่าถ้าเราลดเอาไขมันส่วนเกินในร่างกาย กิโลกรัมจะลดลงใช่ไหมครับ ตัวหารของ VO2 max ก็จะลดลง ดังนั้นเราจะมี VO2 max สูงขึ้นเลยนะครับ การลดน้ำหนักเพื่อทำให้ไขมันลดลงเนี่ย VO2 max เพิ่มขึ้นได้เกิน 10% เลยนะครับ ดังนั้นการลดน้ำหนักเป็นตัวที่ทำได้บางทีไม่ต้องใช้แรงมากนะครับ ใช้การคุมอาหารให้ดี กินอาหารให้ดีพอนะครับ แคลอรี่คุมให้เหมาะสม VO2 max เพิ่มขึ้นแล้วครับ ลองเอา 3 วิธีนี้ไปใช้นะครับ มันก็จะทำให้ VO2 max เราสูงขึ้นครับ และ VO2 max ที่สูงก็จะทำให้เกิดประโยชน์ของร่างกายทั้งในเรื่องของกีฬาและสุขภาพ และความยั่งยืนของชีวิตแบบมีคุณภาพชีวิตระยะยาวครับ